โอเคครับทุกคน วงการชิปเซ็ต SmartPhone กำลังคึกคักสุดๆ คลิปนี้เราจะนำข่าวใหญ่และข่าวลือสดๆร้อนๆ เกี่ยวกับชิปประมวลผล flagship ตัวท็อปจากยักษ์ใหญ่อย่าง Snapdragon และ MediaTek มาอัปเดตให้ฟังกัน ไม่ใช่แค่นั้น เราจะไปส่องมือถือใหม่เอาใจสายเปย์จาก vivo และ oppo ที่จะมาพร้อมกับชิปตัวแรงพวกนี้ด้วย พร้อมกันแล้วไหมครับ งั้นไปลุยกันเลย อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับว่าใครรอมือถือรุ่นไหนเป็นพิเศษ พวกเราจะอ่านคอมเมนต์จากทุกคนเลย เหมือนทุกครั้งครับทุกคน เดี๋ยวเราเบรกให้ 5 วินาที ให้ทุกคนไปไลค์แชร์คอมเมนต์แล้วเรามาดูกันต่อครับ
ดูคลิปเต็มคลิกภาพโปรไฟล์ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ